สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับถุงมือแทงค์นะครับหรือว่าถุงมือรถถังนะครับใน map ที่มีชื่อว่า Slap Battle นั่นเองก็สำหรับวิธีการทำไปอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องใช้ถุงมือที่มีชื่อว่า Shotgun ก่อนนะครับซึ่งจะใช้ค่า slab ทั้งหมด ห้าหมื่น slab นะครับอย่างที่สองนะครับเราจะต้องให้เพื่อนหรือใครสักคนเนี่ยนะครับใช้ถุงมือ Pyro นะซึ่งผมเคยสอนไว้แล้วแหละถุงมือนี้ เมื่อเราเข้ามาใน arena แล้วเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการเก็บ coin นะครับทั้งหมด ห้าสิบ coin ซึ่งเราจะได้จากการฆ่า player นะครับหรือว่ากด E ยิง player ตก map นะครับเมื่อเรากด E ยิง player หรือว่าเพื่อนเราแล้วเนี่ยนะครับให้เพื่อนเรายืนสักพักแล้วกด reset ตัวนะครับเราก็จะได้ coin มาแบบนี้นะครับซึ่งมันจะเยอะกว่าตอนที่เรายิง player ตก map นะครับเราสามารถเช็คดูเหรียญหรือว่า coin ของเราได้นะครับจากทางด้านล่างซ้ายของเรานะจะมีข้อความสีเหลืองๆอยู่นั่นแหละนะครับคือเหรียญที่เราได้ เมื่อเรามี coin หรือว่าเหรียญครบ ห้าสิบ เหรียญแล้วเนี่ยนะครับให้เรามาตรงต้นซากุระที่อยู่ทางด้านซ้ายของเรานะครับใต้ต้นซากุระนะครับจะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่นะครับให้เรากด F คุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับจากนั้นให้เรากดคลิกที่กระสุนอันสุดท้ายนะครับให้เรากดซื้อปุ่มสีออกเทาๆนะครับหรือว่าน้ำเงินนี่แหละนะครับกดคลิกสองรอบนะครับจะเป็นการซื้อ สอง ทีนะถุงมือนี้เนี่ยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถทำในเซิร์ฟ V ได้หรือเปล่านะครับเมื่อเราซื้อกระสุนระเบิดแล้วเนี่ยนะครับให้เราเนี่ยหาเพื่อนนะครับนะหรือว่าให้เพื่อนเนี่ยนะครับกด E เสกตัวฐานมาแบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้รอเพื่อนนะครับนะเก็บหมอนที่อยู่รอบ map เนี่ยแล้วก็มายืนตรงแผ่นที่เป็นสีเขียวๆนะครับอัปเกรดจนกว่ามันจะเต็มนะครับหรือว่าจนกว่าจะมีธงนั่นเอง แล้วเมื่อเพื่อนอัปเกรดจนมีธงแบบนี้แล้วนะครับให้เรากดหยิบถุงมือ shotgun และให้เรากดเลือกเป็นกระสุนอันที่ สอง แบบนี้นะครับจากนั้นก็ให้เรากด E นะครับยิงฐานหรือว่ายิงป้อมเนี่ยจนกว่าเราจะได้เหรียญตานะถ้าเกิดเรายิงแล้วไม่ได้นะครับให้เราซื้อกระสุนแล้วก็มายิงใหม่นะครับยิงจนกว่าจะได้นะครับและกระสุนที่เราต้องใช้จะต้องเป็นกระสุนระเบิดนะครับหรือว่ากระสุนที่ใช้ coin ทั้งหมด ยี่สิบห้า coin นั่นเองเมื่อป้อมปราการระเบิดแล้วนะครับหรือว่าเรายิงจนฐานมันระเบิดแล้วเนี่ยเราจะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้เลยนะครับก็คือได้ถุงมือมาแล้วต่อมา skill ของถุงมือนี้นะครับก็คือเมื่อเรากด E นะครับจะเป็นการเสกรถถังมาแบบนี้นะครับและเมื่อเราไปตบ player หรือว่าตบผู้เล่นคนอื่นแล้วเนี่ยนะครับนะคนที่โดนตบเนี่ยนะครับก็จะมีเป้าขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็จะโดนนั่นแหละรถรถถังยิงนะครับนะแบบนี้เลยทำให้กระเด็นเนาะก็สำหรับ skill ของถุงมือนี้ก็มีเท่านี้แหละใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye